นี่ตะกี้ถามโยมพี่ปุ้ม ถามถึงอาจารย์ ที่เคย สอนปิงปอง <laughs> เห็นว่าเกิดปีขาน ครบ108 ปีปีนี้ เพิ่งทำบุญเมื่อเดือนตุลานะ แสดงว่าเป็นน้อง หลวงตาของเรานี่1 ปีเป็นน้อง นี่มีอาจารย์รุ่นใหญ่ ตั้งแต่ <coughs> อยู่ป.6 ขึ้นม.1 ได้ไป ฝึกซ้อมกีฬา เลยไปรู้จักอาจารย์อาจารย์เป็นโค้ช เรียกว่า เป็นโค้ชที่สำคัญ ที่สุดคนหนึ่งเลยแหละของประเทศไทยเรา มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทีมชาติ หลายต่อหลายรุ่น เป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องกีฬาประเภทนี้อย่างยาวนาน เคยได้รับ อะไร โล่เหรอพระราชทาน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็น โค้ชกิตติมศักดิ์โค้ชที่ได้รับการยกย่องเชิดชู เป็นที่ประทับใจมาตั้งแต่ครั้งนู้น ตั้งใจจะไปเล่นกีฬา เพราะว่าเป็นกีฬาที่ชอบ พอไปเล่นแล้วอาจารย์ก็เข้ามาให้ความ เมตตาเอ็นดู ศิษย์ผู้นี้มาก อาจารย์จะมาถาม ถึงอายุอยู่เรื่อยแล้วก็จะมาแนะนำ วิธีการให้เข้าใจหลัก การวางท่าวางทางการจับ ไม้ให้ถูกต้อง ตลอดจนไอ้ ลูกปิงปองนี่ มันจะมีจุดหมุนแบบนี้ถ้าจุดหมุนแบบนี้ต้องแตะตรงนี้ก่อนแล้วทำแบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงได้มีเคล็ดรู้จักเคล็ดจากอาจารย์ ในเรื่องกีฬา อาจารย์ก็ให้ทักษะถึงแม้อาจารย์จะ ชราแล้วนะในครั้งนั้นน่ะถือว่าแก่แล้ว นี่ก็มีศิษย์เป็นศิษย์หลวงตา หลวงตาท่านก็แก่แล้วอาจารย์ตอนนั้นท่านก็แก่แล้ว แต่หลักเกณฑ์หรือการฝึกทักษะ นะหรือการฝึกทักษะให้ นี่อาจารย์นี่ไม่ธรรมดาขณะที่แก่ชรานั่นแหละ จะโยกไปซ้ายโยกไปขวาหรือจะหยอดหน้าหยอดหลังเพื่อให้เรานี่ เรียกว่า รู้จุดอ่อนให้เราได้เข้าใจจุดอ่อน เรามีจุดอ่อนตรงไหนจะโยกไปทางนั้นแหละไปทางที่เราเป็นจุดอ่อน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ทักษะ ที่อาจารย์พยายามสอนแนะนำ ในเรื่องของ การกีฬาประเภทนี้ก็ถือว่ายังระลึกอยู่ สิ่งที่สำคัญกว่านั้น อาจารย์เนี่ยได้ให้ข้อธรรมะ มาตั้งแต่ครั้งนู้น ลูกศิษย์ทุกรุ่นต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันถ้าใครเป็นลูกศิษย์ ทุกลูกปิงปองอาจารย์จะแจกลูก และอาจารย์จะเขียนอยู่ในลูกปิงปองว่า อย่าลืมตัวอาจารย์จะเขียนถ้าใครเป็นลูกศิษย์แท้เนี่ยต้องได้ ไม่ลืมแน่นอนว่างั้นเถอะนะ อย่าลืมตัว แล้วก็อีกคำหนึ่งที่หนักไปกว่านั้นอีก อย่าล้างครู <laughs> เพราะอาจารย์เนี่ยได้สอนทำให้คนมีชื่อเสียง เมื่อมีชื่อเสียงแล้วก็เป็น จุด ที่ทำนำ สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ทำให้ชีวิตมีอาชีพการงานที่มั่นคงทำให้มีฐานะทำให้มีชื่อเสียง อะไรต่ออะไร แล้วก็กลายเป็นความลืมตัวได้อันนี้เพราะฉะนั้นในทุกๆจุด ของการที่อาจารย์ได้ให้ อาจารย์จะสอนธรรมะข้อนี้ตลอดมา เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฝังจิตฝังใจ เพราะว่าไม่ใช่แต่เพียงการกีฬา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบความสำเร็จโอกาสที่จะทำให้ เราลืมตัว เผลอไผลลืมเนื้อลืมตัวไปได้เนี่ยไม่มีสมานัตตา ไม่มีความเสมอต้นเสมอปลายแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ พอประสบผลสำเร็จในชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ถือเป็นสิ่งที่ลืมตัวคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ค่อยจะลืมตัวหรอกเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาลืมใช่ไหมแต่คนที่ประสบความสำเร็จนี่แหละที่เป็นจุดที่จะทำให้ต้องเตือนอยู่ตลอดในธรรมะข้อนี้ เนี่ยคือความลืมตัวประสบความสำเร็จจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้ พร้อมจะลืมตัวได้ในเรื่องเล็กน้อยต่างๆนานาที่เราคิดว่า สำคัญว่ามันใช่แล้วถูกต้องแล้วดีงามแล้วอันนั้นแหละนี่จะเป็นน้ำ เต็มแก้วถ้าเป็นภาษาธรรมะเพราะฉะนั้นธรรมะอันนี้ที่อาจารย์ให้มาตั้งแต่เล็กนี่อันนี้ฝังจิตฝังใจ สิ่งที่จะทำให้เราลืมตัวแล้วถึงขั้นที่ว่าลืมครู ลืมครูนี่ก็แย่แล้ว ถึงขั้นล้างครูได้ด้วยคือลบล้างเลย สิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านพร่ำมาตัดท่านออกไปจาก ไม่กล่าวถึงไม่พูดถึง เป็นเราเท่านั้นอย่างนี้ก็ได้ นะเพราะนั้นบรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้าไม่มีนะที่เป็นพระสาวกแท้ที่เป็นพระอรหันต์แท้เมื่อได้ธรรมะเข้ามาแล้วจะต้องเชิดชูบูชา พระพุทธเจ้าไม่ลืมอย่างเด็ดขาดนะเพราะว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีเราแน่นอนเพราะฉะนั้นในบรรดาพระสาวกที่ได้ธรรมะ ตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับสูงสุดไม่มีองค์ใดเป็นองค์ที่ลืมตัวเลย แม้พระพุทธเจ้าจะยกย่องเชิดชูไปเป็นเอตทัคคะด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นก็ไม่มีที่จะมาลืมตัวเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ต่างกันเพราะธรรมะนี่มีหน้าที่ขัดเกลาตัวตนออกจากจิตจากใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนอย่าลืมตัวนี่ก็คืออย่ามีตัวตนว่างั้นเถอะนะ อย่าล้างครูนี่ก็คือท่านสอนให้เรามีความกตัญญูกตเวทีอยู่ในจิตในใจของเราเสมอ นั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ ประทับใจมาตั้งแต่ครั้งนั้นไม่เคยลืมเลย ในคราวที่เล่นกีฬานี่อาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่ง ที่ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มีทีมตอนนั้นมีปัจจุบันนี้เห็นว่า อาจารย์ได้ก่อตั้งทีมอะไรนิตกุ ทีมนิตกุเป็นทีมลูกปิงปองทุกลูกที่มีชื่อเสียงนิตกุ3ดาว <laughs> นี่นั่นแหละอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งประสานกับทางประเทศญี่ปุ่น ในครั้งที่เข้ามาตอนนั้นยังไม่มีทีมนี้ อาจารย์เคยชวน เนี่ยจะส่งไปเคยมาถามให้ไปถามพ่อแม่ดูนี่ถามพ่อแม่ตั้งแต่ครั้งโน้น อาจารย์บอกจะส่งไปญี่ปุ่นนะจะส่งไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะไปฝึกอย่างจริงจังเพราะประเทศญี่ปุ่นก็มีเครื่องมือมีเทคโนโลยี ที่จะ อะไรถ้าจะเอาให้ชำนาญในการ top ชำนาญในการ back การ fore การอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีเครื่องมือให้เลย นะแล้วเราก็ยังจะมีทีมซึ่งเขาเป็นระดับโลก เราจะได้คู่ซ้อม ก็เรียนตรงๆว่าในครั้งนั้นเนี่ย เล่นในทีมด้วยกันเนี่ย เรา ถึงแม้จะเป็นเด็ก แต่ก็ค่อนข้าง จะสูสีแล้วถึงขั้นสูสี จนกระทั่งเราเป็นเด็กกว่าอายุแค่11ปี แล้วไปเล่นกับพี่ซึ่งเขาเป็นทีมของมหาลัย <laughs> ทีมของอะไรต่ออะไรเป็นพี่หมดเราเป็นน้องสุดแต่ฝีมือนี่พอเป็นพอไปจนอาจารย์นี่บอกว่าจะส่งไป เพราะว่าเล่นก็เกรงใจเราเป็นเด็กนะมันเป็นความเกรงใจขึ้นมาจะเล่น คู่ซ้อมนี่สำคัญคราวนี้ถ้าเราจะไปเล่นกับพี่ซึ่งเขาเล่นกับเราแล้วสูสีเขาก็กลัวแพ้เหมือนกันเนี่ย <laughs> มันก็มีความรู้สึกอึดอัดขัดเลยลำบากเหมือนกันอาจารย์คงจะเห็นตรงนี้ละมั้งอาจารย์ตั้งใจจะส่งไป แต่การที่อาจารย์มาพูดว่าจะส่งไปนี่แหละ จึงเป็นจุดสำคัญของการเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าต้องมาปรึกษาเอ๊ะนี่เราจะเอาจริงๆแล้วเหรอนี่เราจะเล่นกีฬาชนิดนี้ถึงระดับนั้นเลยหรือว่ากันเถอะหรือเราจะเอาเรื่องการเรียน ซึ่งในขณะที่กำลังเล่นเล่นจริงมากนะจริงจังมากเนี่ยซ้อมเล่นได้ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะ ไปเล่นได้ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่เช้าจนเลิก 2 ทุ่ม ทุกวันไม่เบื่อไม่หน่าย เป็นคนที่มีความภาคความเพียรดีอยู่ เอามันอยู่อย่างนั้นแหละ ทำจนกระทั่งคู่ซ้อมไม่ค่อยมีแล้วไม่มีใครจะเป็นคู่ซ้อมซึ่งเขาจะยินดีกับเราไม่เขาไม่สนุกกับเรา <laughs> เรานี่สนุกแต่เขาไม่สนุกแล้ว มันก็ทำให้ต้องคิดเหมือนกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจอาจารย์ เคยเล่นกับนักกีฬาทีมชาตินะไม่รู้โยมพี่จำชื่อได้เปล่าชื่อมานพกันทวังนะเป็นนักกีฬาทีมชาติหลายสมัยเลยนะต่อเนื่องเลยนะเขาเป็นนักกีฬาทีมธนาคารกรุงเทพ แล้วก็มาเป็นทีมชาติ ในสมัยที่เขา มาเล่นเพื่อให้เด็กเล็กๆอ่ะมาโชว์ตัว แล้วก็ให้เด็กวัยนี้แหละมาเล่นด้วยตีลูกหนึ่งออกตีลูกหนึ่งออก ก็คนมาเรียงคิวกันเยอะเลยนะ หลายสิบจะเป็นเกือบร้อยได้ละมั้งไอเราก็อยู่กลางๆพอเล่นไปเด็กก็แพ้จะไปสู้ได้ไงทีมชาติ เล่นยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกแต่พอมาถึงนี่นะมาถึงนี่ เล่นกับทีมชาติเล่นไปเล่นไปปรากฏทีมชาติแพ้ ทีมชาติเลยจะออกแล้วแต่จะออกก็เลยบอกโอ้ยไม่ต้อง ถ้าทีมชาติออกคนเหล่านี้ทั้งหลายหลังคิวเราเนี่ยเขาก็เลิกหมดสิเหมือนกันไม่ได้เราออกเองเหมือนกัน เพราะว่าทีมชาติเขาไม่นึกว่าเด็กตัวแค่นี้จะเล่นเป็นนี่เคยชนะทีมชาติมาลูกหนึ่ง เลยจำได้แม่น นี่แหละความที่เป็นศิษย์อาจารย์ผู้นี้นี่ เลยมีผู้ทีมต่างๆมาทาบทามขอตัวเยอะนะทีมธนาคารกรุงเทพก็เคยนะทีมยาซาก้าก็เคยทีมบัตเตอร์ฟลายก็เคยทีมเบียร์สิงห์ก็เคยมาทาบทาม ขอเอามาแต่พอถามว่าเราอยู่ทีมไหนเราเป็นลูกศิษย์ใครพอเอ่ยชื่ออาจารย์จันแค่นั้นน่ะทุกคนโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้อง ทุกคนเกรงใจว่านี่โค้ชกิตติมศักดิ์นะโค้ชระดับใหญ่ที่สุดนะอันนี้ฝึกสอนทีมชาติมาหลาย หลายสมัย เพราะนั้นก็ไม่เคยนึกเลยนะว่าในชีวิตเนี้ยจะได้ว่ามองวังวนมาเจอกันในวัดอีกนะโยมพี่นี่เป็นถือว่าเกี่ยวข้องกับหลวงปู่จันศรีมากหน่อยนะใช่ไหมในข่าวที่ได้ไปทำหลวงปู่จันศรีที่อยู่วัดโพธิสมภร ซึ่งหลวงปู่จันศรีก็เกี่ยวข้องกับหลวงตามาตั้งแต่สมัยเรียนนะ หลวงปู่จันศรีเรียนมหาหลวงตาก็เรียนมหา และในครั้งนั้นหลวงตาเนี่ยท่านรู้สึกจะ ไม่มีกรดมั้ง ไม่มีกรดใช้ไปแล้วมุ้งกรดจะขาดไม่มีมุ้งกรดหรือไม่มีกรดนี่แหละอย่างใดอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าหลวงปู่จันศรีก็ให้มาไม่มีความหวงแหนอะไรให้ เป็นที่ประทับใจหลวงตาตั้งแต่ครั้งโน้นเลย เพราะฉะนั้นท่านเลยจะต้องทุกๆปีนะหลวงตาจะต้องไปคารวะ หลวงปู่จันศรีส่วนหลวงปู่จันศรีจะพาพระทั้งหลายในจังหวัดอุดรเพราะท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยเป็นระดับที่สูงไปกว่านั้นด้วย ก็พามากราบ เพราะฉะนั้นท่านได้สนิทและท่านก็จะพูดเรื่องราวเก่าๆสมัยที่ท่านเรียนหนังสือ ก่อนที่ท่านจะออกมาปฏิบัติในครั้งนั้นหลวงปู่จันทร์ศรีก็คงไม่คิดหรอกว่าหลวงตาเนี่ยจะออกมาปฏิบัติอย่างจริงจังขนาดนั้น นั่นแหละเพราะนั้นนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่จันทร์ศรีนี่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว <laughs> นี่ ลูกศิษย์หลวงปู่จันทร์ศรีแต่ว่าอยู่ในทีมเดียวกันก็ต้องถือว่าทีมเดียวกันเพราะว่าแต่ว่าเป็นจังหวะที่โยมพี่นี่รู้สึกว่าพอเข้ามาโยมพี่เริ่มจะ ปล่อยผ่อนผ่อนละรู้สึกจะเป็นเน้นเรื่องเรียนนะตอนช่วงนั้นเลยไม่มีโอกาสได้พบกันแบบมากไม่มากเหมือนพี่อัญชลีพี่อัญชลีก็เป็นทีมชาติอันนี้อยู่ทีมเดียวกันเลยนั่นแหละแล้วก็อาจารย์หลังจากที่อยู่ทีมนี้อาจารย์ก็ดึงให้มาอยู่ ทีมนิตกุนี่เป็นทีมนิตกุรุ่นแรกนะ ทีมกกทด้วยแล้วก็ทีมนิตกุด้วย พี่ที่เป็นรองโค้ชเนี่ยท่านเคยพูดว่า เราเล่นกีฬาเนี่ยต่างจากคนอื่นอันนี้ถือโอกาสได้มาพูด เพราะว่าลักษณะการเล่นเนี่ย เป็นแบบเขาเรียก rising ball คือ เราจะตีในจังหวะที่ลูกขึ้น ไม่ใช่จังหวะที่ลูกตกพอลูกขึ้นปุ๊บปั๊บปั๊บลูกขึ้นปุ๊บไปปั๊บเลยแบบนี้เป็นอัตโนมัติเป็นนิสัย ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอพี่มาพูดอย่างนี้ก็เลยเลยมาดูตอนนั้นก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ โยมพี่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เหมือนกัน นั่นแหละเพราะฉะนั้นใครมาเล่นจึงเล่นได้ยากเพราะว่าพอมาปุ๊บเราไปเลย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 คือเล่นเร็วกว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาเรียกเป็นสไตล์ rising ball คือตีจังหวะลูกขึ้นไม่ใช่จังหวะลูกย้อยลงมาอันนี้เพราะฉะนั้นการเล่นเชิงรุกจึงเร็วนะเพราะนั้นโยมพี่เขาก็เลยเลือกสรรให้ใช้ไอ้อะไร เม็ดสาคูด้านแบ็คนะเพื่อที่จะได้เอาให้เร็วไปกว่านั้นอีกเอาให้แรงด้วยว่า แล้วก็ได้ ท่านอาจารย์ นี่แหละการเล่นกีฬาเนี่ยสอนธรรมะเยอะนะ สอนธรรมะคือความภาคเพียร เราต้องจะให้ชำนาญในการตีแบ็คจะให้ชำนาญในการตีโฟ ทำไงก็ต้องทำอยู่งั้นทั้งวันวันทั้งวันเอาอยู่งั้นเอาอยู่งั้นทั้งวันมันจะไม่ชำนาญได้ไงนะถ้าจะฝึก topspin ก็ฝึก top มันทั้งวันนะเนี่ยเอามาถึงในคราวที่มาเป็นเข้ามาในทางวัดแล้ว เราก็มาเฮ้ยจะมาอะไรวะเดี๋ยวก็มาเดินจงกรมอีกละเดี๋ยวก็มานั่งอีกละงั้นเอาก็ต้องทำทั้งวันเหมือนกันงั้น จะเก่งได้ก็ต้องมีความภาคเพียรนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สอนมาในสมัยที่เล่นก็คือความภาคเพียรทำอยู่อย่างนั้นนะซ้ำอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าความชำนาญมันเกิดขึ้นมาเองการทำอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าเป็นภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอะไรหลวงพ่อ ว่าอะไร ภาวิตาบหุลีกตา ทำให้มากทำให้ยิ่ง <laughs> นั่นแหละคือมีความขยันหมั่นเพียร นี่เรียกว่าขยันหมั่นเพียรในการทำไม่ต้องไปคาดหวังผล ถ้ามัวจะไปคาดหวังผลพอทำได้แค่ลูกเดียวโอ้ภูมิใจว่ามันลงแล้วก็มันติดอยู่กับไอ้ภูมิใจลูกเดียวที่ลงเขาทำเป็นพันๆลูกให้ได้ลงทุกลูกไปแล้วเถอะนั่นอันนี้ก็เหมือนกัน พอเราทำได้ทีเดียวก็มันหวนคิดถึงแต่ไอ้อันเดิมมาที่ทำมาแล้วก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นของเก่าไปแล้วท่านเลยสอนให้เราอย่าไปคุ้นคิดหมกมุ่นอยู่กับอดีตนะให้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันก็ลูกมาแล้วตี <laughs> ลูกมาแล้วฟับนะไปอย่างนั้นเลยอันนี้ก็เหมือนกันอยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับการภาคเพียรในการเดินจงกรมไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ไปอยู่อดีตเนี่ยทำให้มากทำให้ยิ่งเจริญให้มากนี่ แหละนี่คือตรงกันเพราะนั้นเรื่องความภาคเพียรนี่ท่านสอน แล้วแม้ประสบผลสำเร็จอะไรได้แล้วอย่าลืมตัว อย่าลืมตัวเนี่ยเพราะว่าทางปิงปองหรือทางกีฬาเนี่ยเล่นเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ได้หวังชื่อหวังเสียงหวังที่จะ แก้เกม เราเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้เราจะแก้แบบไหนเนี่ยคือการฝึกเนี่ยเป็นเรื่องของการแก้เกมถ้าหวังเอาชนะจิตใจในมักจะลุกลี้ลุกลน จิตใจไม่สงบนิ่งเพราะมีแต่จะเอาชนะค้าคานไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าทำใจเป็นกลางได้ไม่เอาชนะค้าคาน เป็นการเล่นที่ดีกว่าแล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นก็นี่ก็เป็นการสอนธรรมะเหมือนกันเพราะธรรมะนี่เหมือนกันถ้ามัวแต่นั่งแล้วอยากจะเอาให้เกิดผลขึ้นมาเลยมีความลุกลี้ลุกลน ในการมีความอยากท่านว่าเป็นประเภทตัณหาตัณหาเกิดขึ้นยังไม่ทันจะได้อะไรแต่เป็นตัณหาไม่ได้เป็นมรรคนะเป็นปัญหาขึ้นมาในจิตในใจของเราเพราะอยากจะได้อยากจะได้เมื่อไหร่จะได้สักทีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่ได้ให้เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยท่านสอนให้พุทโธก็พุทโธอยู่กับปัจจุบันดูลมหายใจก็ดูลมหายใจอยู่กับปัจจุบันเนี่ยไม่มีความอยากที่จะเป็นอย่างนั้นอยากที่จะให้เป็นอย่างนี้อันนั้นมันชิงสุกก่อนห่ามนั่นแหละเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องอย่างนี้ก็มาสอนเป็นธรรมะข้อธรรมะได้แต่สำหรับเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นต่างกันคนละโลกหลวงตาเนี่ยท่านไม่เอามาเทียบเลยนะอย่างเราบางทีเรายังพูดว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตแต่สำหรับหลวงตาเนี่ยท่านบอกเลยวิทยาศาสตร์นี่คือวิชานักโทษในเรือนจำ แต่สำหรับธรรมะพุทธเจ้าเป็นวิชาที่พ้นไปจากโทษพ้นไปจากเรือนจำ เป็นโลกุตตรธรรมเป็นธรรมเหนือโลกวิชาทางโลกยังเป็นวิชาที่เรายังอยู่ภายใต้เรือนจำยังอยู่ภายใต้วัฏฏะสงสารเก่งแค่ไหนก็ต้องเวียนกลับมาเกิดอีกเก่งวิชาทางโลกขนาดไหนก็เวียนกลับมาเกิดอีกเวียนกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาทนทุกข์มาเจอกับสิ่งพลัดพรากมาเจอกับสิ่งที่ไม่สมหวังอยู่ตลอดทุกเมื่อ เชื่อภพเชื่อชาตินะแต่ทุกเมื่อเชื่อวันอันนี้ทุกภพทุกชาติไปไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นจึงเอามาเทียบไม่ได้วิชาทางโลกหรือการใดๆของทางโลกต่างกับเรื่องของธรรมะอย่างมากเพราะธรรมะนี่เป็นโลกุตตรธรรมเป็นธรรมที่พาที่เราฉุดให้เราพ้นไปจากโลกได้เป็นวิชานอกเรือนจำเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเอามาเทียบกันไม่ได้เนี่ยแต่ก็ต้องอาศัยสิ่งต่างๆทักษะประสบการณ์จากสิ่งที่เราอยู่ทางโลกนี่แหละเอามาพินิจพิจารณาเพื่อให้เรารู้โลกรู้โลกแล้วก็สามารถละวาง โลกได้เพื่อเข้าสู่สิ่งที่สูงไปกว่านั้นคือทางธรรมเนี่ยเพราะธรรมท่านหวังให้เราประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจของเราเนี่ยไม่ยึดไม่ถืออะไรที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา สิ่งนั้นแหละจะทำให้เราทุกข์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาทุกสิ่งมาพิจารณาทุกสิ่งมาพิจารณาเพื่อจะให้พ้นไปจากตัวเราของเราเนี่ยเพราะนั้นท่านเลยให้พิจารณาไตรลักษณ์อยู่บ่อยๆพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตานะอะไรก็เป็นไปเพื่อทุกข์ทั้งนั้นถ้าเราถือว่าเป็นของเราเพราะนั้นพิจารณาเป็นอนัตตาให้หมด มีสิ่งต่างๆเกี่ยวข้องมาเป็นพิจารณาเป็นอนัตตาให้หมดนะจึงจะพ้นไปจากทุกข์ได้ ถ้าเราถือว่าเป็นของเราขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะมีความหวงแหนมันจะมีความเสียดายมันจะมีความพออกพอใจเกิดขึ้นทันทีจากสิ่งนั้น พอใจก็ทุกข์ไม่พอใจก็ทุกข์เพราะฉะนั้นไม่มีตัวตนนั่นแหละพ้นจากทุกข์ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นวิชานี้จึงเป็นวิชาธรรมที่เหนือโลกขึ้นมาแต่ก็ต้องอาศัยการพิจารณาโลกเพราะนั้นท่านจึงให้เราสอนให้เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อพิจารณาอสุภกรรมฐานเพื่อพิจารณาให้เหนือโลกอะไรที่เราติดเราติดอะไรมากๆเอาสิ่งนั้นมาพิจารณามากๆเพื่อที่จะให้พ้นไปจาก ความคิดแบบโลกโลกซึ่งมีตัวเราของเราอยู่ มีความพอใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เอามาพิจารณาให้มากนี่แหละที่ท่านสอนให้เราทำบุญให้ทานเพื่อให้เราสลัดฝึกให้เราสละฝึกให้เราสละความเป็นของเราออกตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือวัตถุสิ่งของจนถึงเรื่องที่ใหญ่คืออารมณ์ความโมโหโทโสสละให้เป็นตัดให้เป็นให้อภัยให้เป็นคนที่พูดแล้วมันน่าโกรธคนที่ทำแล้วน่าโกรธน่าติดน่าข้องน่า ถือเป็นโทษไปตลอดภพตลอดชาติเลยอภัยทานให้เป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่คือเรื่องของการสละละวางทั้งนั้นเลยนี่ความเป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราที่ควรที่จะมาฝึกวิชานี้นะหรือถ้าถือเป็นการกีฬาก็เป็นการกีฬาประเภทหนึ่งฝึกให้ชำนาญแต่เป็นกีฬาด้านจิตใจเนี่ยฝึกให้ชำนาญในการที่จะปล่อยปละละวางทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับเราแล้วเราจะเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยโอ้เบาไปเบาไปจนกระทั่งพ้นไปจากนักโทษในเรือนจำแห่งนี้ในวัฏวนได้นี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านพร่ำสอนตลอดมา แล้วท่านก็ อะไร เอาสิ่งนี้แหละมาเตือนลูกศิษย์ของเราเพราะฉะนั้นอุบายวิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำล้วนแต่เป็นอุบายวิธีฝึกเข้าถึงจุดนี้ทั้งนั้นเลยอยู่ป่าอยู่ดงจะดีจะเก่งเร็วแต่ถ้าไปอยู่กับท่ามกลางความวุ่นวายก็จะเก่งได้แต่เก่งช้าเถอะเพราะฉะนั้นอยู่ป่าอยู่ดงดีฉันมื้อเดียวดีฉันมื้อเดียวมันไม่วุ่นฉันหลายมื้อวุ่นวายอาหารหนักท้องหนักท้องก็มีแต่อยากหลับอยากนอนไม่อยากมาเดินจงกรมละต่อให้ไม่ต้องเล่นกีฬาก็ได้ไม่ต้องเป็นนักภาวนาก็ได้เล่นกีฬาเอาแต่กินอย่างเดียว น้ำหนักมันก็ไม่สามารถจะคล่องตัวเห็นไหมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยคล่องทางด้านจิตใจเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิ่งที่เกื้อหนุนในการประพฤติปฏิบัติที่จะพ้นโลกให้ได้โดยเร็วที่สุดถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราสนุกนะ สนุกนะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยทุกข์มากเลยโอ้เป็นพระเนี่ยศีลเยอะเหลือเกินเป็นพระทำไมมีข้อวัดปฏิบัติต่างๆนานามากมายเหลือเกินน่ารำคาญจังหวะแบบเนี่ยคือไม่เข้าใจแต่ถ้าเข้าใจแล้วไม่ถือสิ่งเหล่านี้เลยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกื้อหนุนทั้งนั้นสิ่งที่จะเกื้อหนุนให้เราเจริญได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับที่สมัยเล่นปิงปองอ่ะ ตีมาแบบนี้โอ้ยเบื่อตายเลยอันนี้มาแบบนี้เบื่อตายเลยเรื่องสอนเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เข้าใจถ้าเข้าใจนี่จะเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินในทางโลกอันนี้ก็เพลิดเพลินในทางธรรมเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสพูดเป็นข้อต้อนรับแล้วก็ถือโอกาสได้ตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้แก่ คุณครูนะซึ่งเป็นคุณครูที่สอนธรรมะผ่าน การกีฬาท่านสอนเตือนเราให้เราว่าหากวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จเรื่องใดก็ตามอย่าลืมนะอย่าลืมตัวในการลืมตัวนี่มันสำคัญมันทำให้เราผิดพลาดไปกระทั่งถึงขั้นลืม ครูลืมอาจารย์ก็ได้ ลืมพ่อลืมแม่ของเราเองก็ได้จากสิ่งที่เราประสบความสำเร็จพอเรามองว่าสิ่งที่สำเร็จนั้นมันเหนือไปกว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยอันตรายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงกับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอาจารย์ผู้นี้แหละเป็นอาจารย์ที่ทำให้เราได้ฉุกคิด อย่างหนึ่งแม้ในสิ่งนี้ก็ยังต้องเตือนนะแม้ในเรื่องนี้ก็ยังต้องมีธรรมะประเภทนี้แล้วเรื่องใดๆล่ะจะไม่มีธรรมะประเภทนี้ จำเป็นทั้งนั้น <laughs> เอาละสมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวั นตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
รัตนัตยานุ
ภาเวนะรัตนัตยเตชะสาธุขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุตรีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต